กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านเข้ามาตามรับชม สบายตอนเช้าทุกคน
โอนโอนเอา
วันนี้มาเปิดคลิปอยู่ป่าแล้วทุกคนเลยหลังจากที่อยู่บ้านหลายมื้อเติบ ขึ้นมาป่าแล้วทุกคนเลยขึ้นมาสิทางไฮต่อยเลย ลงไปกับบักหลายมื้อนึงขึ้นมาแล้วก็ ย้ายที่พักพร้อมทุกคนเลยมาอยู่วันเคอร์บอนเฮาที่ทางไฮ ขึ้นมาว่านี่กับบ้านเอที่พักซ้ำทุกคนเพราะมันค่ำเลย มีแต่เฮาทางเป็นบ่นอนก็อยู่พูทุกคน นอนเต็นท์บอนงนหินนั่น อุปกรณ์เครื่องครัวเราก็ครบเลยทุกคนเลยมื้อนี้นะรอบนี้นะเพราะว่าเราไปซื้อมาใหม่ อันนี้ก็ของอยู่ของกินทุกคน ย่างชิ้นแห้ง ชิ้นแห้งโง่ บอนอยู่บอนเศร้า หายก็อยู่เทิงนี่เลยทุกคนเลย ตอนหน้านี่ แถวนี้ก็อีบ่เหิงก็แปลนมาแหละ ย้ายไปอยู่ซิเลยแม่นแปลนหมดทุกคน ทุกคนก็ กำลังฝนมีดฝนพา เตรียมพร้อมนะมื้อนี้นะ สวัสดีพ่อท่าน
ฮะ
สวัสดี
สบายดี เออ
เตรียมพร้อมแล้วเนาะ
ฝนมีด ฝนมีดทุกคนเลย มีฝนพาเข้าไปทางไห้
เอามีดนี้มาไปทางนะ
แต่ บ่แล้วฝน จนฟันมันนี่ก็ยังแพ้นี่ มีดทอดได้เก็บ
ไม่เห็นว่าได้เก็บนะ
หืม
เอาเยอะไปเท่าครับ
ได้ทอดได้เก็บเลย ฝนพาก็ทอดไปฝน
แปลงบ่นึ่งข้าวก็ได้หมดเลยข้าวกับพอได้นึ่ง นึ่งข้าวก็ได้ มวยไม่ซุกไว้อยู่ได้ทุกคน นึ่งน้อยนึงก็อายเห็นละ เลือถือจับเจอเขาก็ได้ <laughs> เสระยานว่าเอามานึ่งแล้วมันนั่นสุก หม้อนึ่งนี่เฮาบ่ได้ซื้อใหม่ทุกคนเลยเอาอันตัวเก่าอยู่เฮือนใส่หั่นแต่เริ่มมีแล้วเฮาก็เลยบ่ได้ซื้อทุกคน เอาไว้ซื้อตัวมันมีอ่ะตัวบ่มีแล้วก็ซื้อเอาตัวมีพอใช้ได้แล้วก็ใช้ไปเอ๊ะที่พักก็ว่าจะขึ้นไปทางไห้นะ
เฮ็ดที่พักเฮ็ดอันนี้ก็นะ
เฮ็ดบอลอยู่ก่อนทุกคนเลยจะขึ้นไปทางไห้
บ่ เฮ็ดบอลปลาทอดปลาโบงนี่เลย
ฮะ
ต้องปลาทอดปลาโบงนี่
เอามันพักเลย
พักได้แต่เฮ็ด แล้วมันสอย
ช่วยนะเนี่ยช่วย
จะ
ถ้าได้แต่ไม้ก็อยู่คือเนาะ <laughs> อยู่ติดนี่เลย ปะทอนสิมาตัดบอลเอ็ดบอลเป็นถ้วยทุกคนเลย
เนี่ยประมาณนี้พอเนาะ สองอันเด้สองโทน สองโทน ได้
เอ็ดบอลเป็นถ้วยเป็นโบงก้อนมาเลย
โอ้เตะได้
ไปวะ ไอ้ปูใหญ่ขึ้น
อืมเยอะเกินไปแล้ว พอดีเป็นถ้วยเนาะ เนาะ
คือบอกให้
โอ้ยเดเลยนี่ก็ดิ ไว้เท่านี้นะ เดียดง่าย
สับฝาใส่โทษเลย
ไอ้นักใส่
ฝาบริเวณถ้วยเป็นโบง
กว่าจะได้เอาไปทางไหทุกคนเลย มาบนไม้นี่แหละ มันไม่ยากเว้ย
เฮ้ยยาวแล้วก็เชื่อเท่านี้
อืม ซื้อตรงนี้พอดีเลย
เฮ็ดสูงๆได้ทุกคนเด้อมันวิทมา บ่มัดก็ได้เหรอ
มาละ
อืม
มันกันที่ว่าเห็น ฟักเคิงเสื้อนี่แล้ว
กล่องเลยเนาะ
อืมอ่อนไปแล้วนี่ เนี่ยพอได้พักเคิงเสื้อสิ มาเราบอกว่าเป็นเรื่องของนี้
หาข้าวก่อนทุกคนข้าวก็สุก ทอดเสื้อซ้ำนี่ค่ะ นี่ง่ายกว่า ไปลงไปเอาน้ำก่อนทุกคนปะนี่ น้ำใสก็อยู่ ต้องได้ย่างไป หน่อยหนึ่ง บอกคือบอนอยู่หลุมได้บอนอยู่หลุมพอติดกับน้ำเลยอันนี้ผัด มันแห้งแล้วลงมาพี่ อันมารอบหน้าจังเอาคู่มาทุกคนหาบหนึ่ง
รถรถรถ
ใหญ่ปะ ใหญ่ปะ
มันนอนอยู่นี่เนาะ
โอ้
นอนจะผมอยู่ฮะ ถ้ากินปลา
นี่น้ำเขาก็ น้ำใสทุกคนเลย รอบนี้น้ำกินน้ำมาจากบ้านได้ เออ
ว่าเอาไม้มากระดูดมาเย็บเพื่อพอได้เย็บเลย ทางได้ปะ
มาล้างผักก่อนทุกคนอันว่าสิเฮ็ดอัน แกงอ่ะทุกคนเลยแกงซื้อชิ้นแห้งแหละแกงผักกาดใส่ชิ้นแห้ง ปิ้งก็กินแล้วคืนนี้ เดี๋ยวสิมาแกงอันนั้น สายคือเก้าเอาไปทางให้ มามื้อแรกเด้ บ่ทันได้เอ็ดไปเลย
อื่นออกล่าตั้งแต่เช้าจนค่ำเราล่ะ ออกล่าตะเวนแดงละปาบแล้ว
เดี๋ยวสิสิมาตัดต้นซีนเขาทุกคน มาท่อนเพิ่นลงไปเอาอัน อาวุธทุกคนอยู่อันหลุม เพิ่นมาว่านนี่พัดบ่ได้เอาหุ่นมานำ สิให้กินท่า โอ้น้ำโคตรเลยใส่ตำมะพริกลงไปทุกคนเลย อันปลาแดกกับบ่มีทุกคนเลยแล้วก็ข้าวเบอร์ก็บ่ได้ใส่ <laughs> ข้าวเบอร์เสแอน บ่ได้จ้งเลยคิดว่าบ่ได้แกงนะ แล้วก็ปลาแดกก็บ่มีทุกคน เดี๋ยว ต้มซีนก่อนจะหน่อย จะเอาผักลง จะเอาผักลงก่อนทุกคนเลยไปแต่ว่าผักบัวผักหอมนี่ใช้ตรงหลัง ใส่ผักกาดก่อน เด็ดเรียบร้อย น่าจะพอแล้วทุกคนเลย ชิมก่อน แกงลายกันผักเปื่อย อืม แซ่บ อืม อืมบอกก่อนทุกคน ดู เอาทอนมาเลยเสียตากันกินก่อน
โอ้ยบอกเลยว่า
กินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดเวได้ทุกคนนะสายละ
เดี๋ยวสิบ่ได้เวียกนะหายเนาะ เวียกการคือสิบ่ได้ได้นี่ ชิ้นแห้งเขานี่ก็เนาะ
มาบ่ทอน เฮ้ยทอนนายทุกคน
เนาะ มีพันข้าววันหนึ่งนะอ่าน้ำตำแจ่ว มาจากคนที่อยู่ดีไม่แห้ง เอาอาหารข้าวลุ่มหลาน กินนี่ได้แล้วนี่นะถามกินมื้ออื่นมื้อกิน ฮะ
จีบมันดู
มามาทุกคน ไปก่อนไปนอกไม่ได้คือเลย
เอ้า
โอ้ตอนจะได้
มี
ตัวล้างเป่านี่วะ
ไม่ล้างเลย
สีมือเก่ง เนื้อของแอนี่ อืม อืมครับ
ได้ปะ
อืม
ผ่านอยู่ปะ
อืมเคยอยู่
ห้าบาทดิ ลงมือ ในโลกพักขึ้น บำรุง <laughs> บำรุงสายตากินผักอะไร
เอามามาแรกเฮ็ด ให้ได้พัก
เมื่อไหร่นะ
ไปเรื่อง เราต้อง ถางก้อนแล้วก็เอ็ดเธอเล็กน้อยไป
มันชื่อนั้นเนาะ
อืม
อืม เบิ่ง เขาได้เป็นเทนยุคเจอนะ
đúng rồi เป็น
อืม
รักน้ำแต่เถอะ เอ็นฮักแล้ว อืมรักเงานี่ เอามาจับนี่แค่นี้แอกแอกมานี่ ปังคลออย่างเงี้ย ฝนฟ้าเลยที่เขาอีกนี่ น้ำดึก ห้าโดมฟ้าสองโดมเฮ้ย กูโดมพอปะ
อืมหรอปะ ไม่ว่าอยู่ห้าส่วนนั้นปะ
หืม
จะเอาขี้หินไปฝนนั้นปะ กระตุกลืมบ่จะเอากระตุกมันจะอีกนานทั้งปี
อืม ทางลองห้วยไปได้แบบนี้ ไก่เยอะสิอ่าหก แล้วของห้าสิบเมตร
นี่บอลทางเห็นปะ
อืม
ทางมาอะไร
ถึงครับ โอ้โหพ่อแล้ววันนี้
สิกินโอวัลตินก็ทุกคนเลย
โอ้
เพิ่มอาหารก็เพิ่มพลัง ก่อนเท้าไปทางไฮ ถือผ้าเอามาดูบ่ทอนกับพ่นแต่ผ้า
เดี๋ยวคือผาเฮาได้ป่ะ ผามันผาดงบ่เยอะทุกคนเลย ผามาตรฐานนะ สิบสี่ผู้เริ่มมีผามีมาตรฐานกะ ฝากมาเพิ่มมาทอได้ทุกคนเลยเบอร์นี่
จะ
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์เจ็ดเจ็ด
<laughs> ฮ่าฮ่า
เจ็ดเจ็ดสองสอง เอ้ย เจ็ดเจ็ดห้าห้าสองสองเจ็ดสามทุกคน
อืม
ฝากมาได้เด้อเดี๋ยวเราพูดอยู่ลาวนี่ฝากมาเพิ่มมาทอนใส่ได้
<laughs>
มาทอนซีรีวิวดงผาให้
อยู่อยู่ไทยกับฟ้าได้ได้
ได้ให้การไทยกันดิฝากมาทอนใส่ไปด้วยทุกคนเด้อมันผามาทอนมีเฮานะ เมื่อกี้แล้วพอผามาทอน
มือรุดจะเนาะแบบทางกะ อ่ะทุกคน ชอบกินน้ำเก็บเครื่องเข้าไปทางให้วันนี้นะแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคือเบิ่งได้ทุกคนเลย
มีปลาอยู่นะ
เดี๋ยว ถ้าไปติดตามคลิปหน้าไปทุกคนเลยว่าเฮาสิเฮ็ดไปเด้อ เออประมาณนั้นจะเฮ็ดที่พักทุกคน <laughs> มาเฮ็ดที่พักเลยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน
มันเฮ็ดได้ไหมครับ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาตามแรงใจให้พบกันในคลิปต่อไป สบายดี